ได้เงินหลายด้วย
เออ วันนี้ได้เงินสามสิบล้าน
โอ้ สามสิบล้านบาทวะ
ครับ สามสิบล้านว่ะ
สามสิบล้านกีบ เบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งดีๆเด้อหัว
สามล้านกีบ
เออบ่ตาคมเด้อ
ต่างพวกเด้อสามล้านกีบตัวนี้
สามสิบล้านกีบบ่แม่นสามสิบล้านบาทเด้นี่ เอาบ่บ่ตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งดีๆเออ
อะ
ใบละแสนสามสิบล้าน ถ้าแลกใบใบซาวให้ได้หลายเด้นะ
ได้ล้านเหรอ
เบิ่งหันมาทางนี้มันเพิ่นบ่เห็นเออนี่ นี่สามสิบล้านกีบถ้าได้สามสิบล้านบาทซำนี้บ่เท่าไหร่เลยเนาะ มันปึกอยากนับจนเมื่อยบ่ติ
แม่น
เอาไปหาผู้สาวไหม
หาผู้สาว
สาวทางไหน ฮะ
อะ
หาผู้สาวทางไหน
สาวทางนี้ล่ะ
เบ้อ กินอยู่ว่าเบียร์
เย้
เด้เมื่อยบ่มาเนี่ย
บ่มีหรอก
เด้นั่งซื่อบ่เมื่อยแล้วผู้เฮ็ดผิดแล้วเมื่อยเอกสารน่ะ สิตาย บ่ฮู้ติว่าเขามาเฮ็ดหยังพามาเฮ็ดหยัง
อยู่อยู่
ฮู้อยู่ โอ้ฮู้ว่าเขาจะพามามาเอาเงินติ
แม่น
โอ้คือดีแหละ เอา ขอฝากสาวๆเด้อตอนนี้ที่ยักษ์โสด
มันอยากโสดเด้อ
เออผู้ใดอยากจีบออกมาเด้อ
มันอยากจีบเด้อ
ตอนนี้ที่ยังมีเงินสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
สามสิบล้านบาทดิ
เออ
กีบ <laughs> บ๊ายบายเด้อ
จีบ บ๊ายบาย
อ่า